อ่าโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ Feekita คนสมบัติคนสวยนะครับก็วันนี้นะครับก็อยู่ในเกม Roblox map jailbreak โอเคครับก็เอ่อคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่มีคนขอมาคนนึงขอเป็นน้องคนนึงขอมานะครับ คือว่าอ่าเขาบอกว่าพี่ลองปรับกราฟิก iPhone แปด Plus ให้สุดแล้วเล่น jailbreak ให้ดูหน่อย โอเค เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ โอ้โห คลิปนี้ก็จะผมจะทำอ่าไอเปิดกราฟิกนั้นสูงสุดนะครับ ก็จะทำให้น้องดูนะครับว่ามันลื่นขนาดไหน <laughs> โอเค ก็ตอนนี้เรากำลังไปล่าโจรนะครับยี่ยี่ยี่โอเค What the มันมันขับไปไหนของมันวะ โอ้เพื่อนเอ้ย ลงก็ได้วะ โอเค ไม่นะ ไม่ เพื่อนนายขับเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวเราไปเอง แล้วมันขับยังไงวะ โอ้ โอ้ my god โอ้โห ปุ่มโคตรเยอะเลย ก็ map jailbreak นี่ผมไม่ได้เล่นมานานเลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า map นั้นเป็นยังไงนะครับ ก็ล่าสุดที่ผมเล่นนั้นก็คือสองปีก่อนครับ <laughs> บืนบืนบืนช่วงนี้เล่นแต่ Mad City นะครับ กับอ่าอะไรวะไอ All Star เนี่ยถ้า Mad City นี่ถ้าปรับสุดนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าได้เท่าไหร่ ก็แนะนำนะครับ ถ้าใครที่จะซื้อมือถือมา cast เกม Roblox นะครับ ก็ให้ซื้อคอมดีกว่า อ่าเจอละ แล้วมันลงรถยังไงวะ เฮ้ยเพื่อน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 รอก่อนรอก่อนโอ้โห ว้าวท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าผมไปดูไอ้ท็อปมานี่ criminal คนมือถือ คนรอดชีวิตนี่มันมีแค่สองคนส่วน คนติดอยู่ในคุกนี่ <coughs> คนติดอยู่ในคุกนี้สองสี่หกหกคน ว้าว เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปเล่นฝั่งโจรดีกว่า โอเค แบบนี้ก็เป็น map เปิดไมค์นะครับ ก็ถ้าใครอ่าอ่าทำแบบระบบเปิดไมค์เปิดไมค์ตามที่ผมบอกก็อาจจะสามารถเปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้เออนั่นแหละ แล้วมันหลบยังไงวะ เดี๋ยวผมจะถ้าจำไม่ผิดนะ มันสามารถเปิดท่อระบายน้ำอยู่ โอเค เย้ไปละ โอ้แป๊บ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 ปิดเสียงเพลงก่อน มันปิดเสียงเพลงยังไงวะ โอเค น่าจะได้ละ โอเค ผมปิดเสียงเพลงละ เงินก็ไม่ได้ยังจะมาติดลิขสิทธิ์อีก ชิบหาย เดี๋ยวผมขอหาทางไปไอ้ที่มันเป็นรังโจรนะฮะ แล้วรังโจรมันอยู่ไหนวะ ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยเชียโอเค เจอละรังโจร โอเค เดี๋ยวใส่ชุดก่อน เปลี่ยนชุด โอเค ได้ละ โหแหลกมากเลย เนี่ย บอกแล้ว ซื้อคอมมาดีกว่า โอ้ criminal boss เหรอ โอ้อยากได้จัง ไม่มีเงินเติม อ่า โอเค เดี๋ยวไปรถ ไปปล้นธนาคารก่อน บึ้ม มาดี ชิด เฮ้ย เฮ้ย ไม่ ตำรวจเก่งชิบหาย แล้วผมต้องไปติดแงกอยู่ในคุกเนี่ย โอเค เดี๋ยวขึ้นไป ก็ผมอาจจะจำ map ได้คร่าวๆนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้จำเยอะเออ <laughs> ก็จำเยอะไม่ได้นะครับ เออ ไม่ได้เล่นนานละ เขาทำอะไรวะ online dating เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันผมจำถ้าจำไม่ผิดผมผมสามารถอ่า ปล้นไอ้คีย์การ์ดของตำรวจได้นะ ให้เราปล้นหน่อยให้เราปล้นหน่อย ช่างเถอะ โอเคครับก็ตอนนี้ตะกี้นี่คืออ่าในหลุดเออนั่นแหละ <laughs> โอเค ดูเหมือนว่าเราจะเข้ามาเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั้นก็คือโอ้ ว้าว อย่างนี้ดิ โอเค เดี๋ยวผมก็จะได้เล่นได้เล่นตำรวจเป็นแบบสมใจเลย นะครับ ก็เออไอซองกัดไอ shotgun นี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามัน มันไปซื้ออยู่ตรงไหนครับ ถ้าใครที่รู้ก็สามอ่าบอกผมด้วยนะครับ อืมผมก็ ผมก็ไม่ได้เล่นมานานนะเออเพิ่งเริ่มเพิ่งมาเล่นเนี่ย ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเร็วมากเลย ก็เดี๋ยวเราก็ไปตามหาโจรก่อน โอเค เดี๋ยว เอ่อ this bank tax lady driver this one โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ดูเหมือนแบงค์จะมีการปล้น เออ นั่นแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงไปแบงค์ก่อน เพื่อนนายอย่าบังเราดิ โอเค ไปเลยเพื่อน นายนำทางเราไปเลย อ๋อ นี่ไงเจอละร้านเจียมเหรอ โห แล้วมันเราแล้วแล้วเราจะขึ้นไปตรงไหนวะ เฮียหมอทำไมวะ อ๋อ ตรงนี้ ไม่ใช่ อ๋อ ข้างบนข้างบน เดี๋ยวเราไปดักข้างบนเนาะเขานะครับ
Hello guys, welcome to my Minecraft Let's
เฮ้ยสวัสดี เห็นลุกเกย นี่สวย เฮ้ย อ้าวทำไมกระสุนไม่ยิง เฮ้ย นี่ลากหัวคมคม เอื้อ เฮ้ย เราไปอยู่ตรงไหนวะ สวัสดีเพื่อน เราไปเราจะสามารถไปซื้อปืนไอ้ได้ตรงไหนวะ ไหนวะปืนนะเฮ้ยธนาคารโดนปล้นวะ ไม่ได้ละ หยุดนี่คือเจ้าหน้าที่สืบสวน เอ่อ นี่คือ รถรถแบงค์เหรอ The two player อ๋อ มันต้องมีสองคน อยู่ไหนวะ ไม่ มันโดนปิดแล้ว โอเค เดี๋ยวไปต่อ Cloud Tower เหรอ อ่า หยุด อย่าขยับ หยุด อย่าขยับ เฮ้ย ทำไมมัน โอ้ย ทำไมมันยิงยากจังวะ โอ้โห เล่นในมือถือโคตรลำบากเลย เฮ้ยเฮ้ยจะตาย เอื้อ โอ้ เล่นในมือถือโคตรลำบากเลย อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ มันเป็นไอ้ตรง ที่มันเป็นทำให้ยางรถแตกอะเออ เดี๋ยว โอ้ my god แล้วมันมันโอ้ ผมอยากได้ shotgun ว่ะ มันซื้ออยู่ตรงไหนวะ พูดจริงๆนะ ผมไม่ค่อยถนัดกับไอ้พวกไอ้ map พวกนี้เท่าไหร่นะ เออ ถ้า จะให้เล่นก็เล่นในคอมดีกว่านะครับ เออ เฮ้อหยุดดิ อย่าขยับ โอ้ย shit ยิงเอาก็ได้ Hello guys ยิงดีวะ เออ สวย นี่ ตายซะเถอะ ไปต่อ โอเค เราจะเป็นตำรวจที่ดีนะครับ โอ้โห โคตรยากเลยอะเล่นในมือถือโคตรลำบากเลย The Banks เหรอโหธนาคารโดนปล้นอีกละ โอเค มีคนหนึ่งมัน หยุดอย่าขยับ ผมจะไม่ปานีแล้วนะ โว้สามคน เอื้อ ว้าว ตำรวจอยู่ไหนวะ ว้าว ตำรวจสี่คน อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการในคลิปต่อไปนะครับ นะครับ ก็แบบนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับให้เล่นในคอมดีกว่านะครับ อืม ไม่ต้องเล่นในมือถือนะครับ ก็ในมือถือนั้น iPhone แปด นั้นก็ปรับสุด ปรับสุดได้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะหน่วงๆนิดนึงนะครับ ก็แล้วก็ lag ด้วย เออ เวลาเรา อ่า แบบมันเวลาต่อสู้อ่ะ มันจะ มันจะชอบ lag นะ แล้วก็เราจะต่อสู้ลำบากนะครับ ก็ถ้าใครที่คิดจะเล่นในมือถือก็แนะนำนะครับ ให้ เล่นคอมดีกว่า อืม ถ้าใครไม่มีคอมก็เล่นในมือถือก็ได้ เออสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย